ช่วง FD Talk วันนี้มาคุยกับ CEO ปตท.ครับ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชนครับ ผู้ริเริ่มนโยบาย PTT Friendly Design ปั้มน้ำมันดี มีอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม และร่วมขับเคลื่อนธุรกิจการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ ช่วง FD Talk วันนี้มาคุยกับ CEO ปตท.ประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์นะครับ สวัสดีครับ CEO ครับ
สวัสดีครับ
แหม CEO นี่ก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเริ่มต้นนโยบายการขับเคลื่อน
ครับ
Friendly Design ในส่วนของปตท.ตั้งแต่สมัยยังไม่แยกเป็น โอ อาร์ เลยนะท่าน CEO ฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้นี่มีการผลิดอกออกผลไปมากขนาดไหนเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้เราทำไปจากเดิมที่เริ่มต้นจากหนึ่งที่คุยคุณกฤษณะตอนนี้ก็ได้สะสมเป็นหกร้อยกว่าปั๊มแล้วครับครับ
โอ้ที่มี Friendly Design นะครับ
ที่มี Friendly Design นะฮะส่วนส่วนปั๊มอื่นๆนะครับเอ่อเรามีอยู่ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ปั๊มอื่นๆเนี่ยอย่างน้อยคือมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการนะฮะครับ
อ๋อ แล้วที่บอกว่า Friendly Design ของปตท.นี่ไม่เฉพาะแค่ห้องน้ำนะ
ครับ
ท่าน CEO ทำตั้งแต่สมัยยังเนี่ย
ครับ
เริ่มต้น ห้าหก ปีก่อนนะแล้วก็เชื่อมโยงเชื่อมต่อตอนนี้เป็นนโยบายหลักเลยใช่ไหมในการทำปั๊มตรงนี้ฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือให้วีลแชร์เนี่ยไปได้ทุกที่
อ่า
เข้าออกร้าน Amazon ได้เข้าออกเซเว่นหรือว่าร้านอื่นๆได้เพราะนั้นเพราะนั้นผู้ผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์เนี่ยเวลาแวะปั๊มปตทเนี่ยก็จะเข้าไปได้ในทุกพื้นที่เหมือนกับผู้คนทั่วไปนะครับ
อ๋อครับ ดังนั้นสถานที่ก็ต้องรองรับได้ได้ทุกวัยและทุกสภาพร่างกายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับทุกสภาพร่างกายครับครับผมฮะ
ก็นี่เป็นเหตุทำให้ท่าน CEO ได้
ครับ
ขับเคลื่อนมาตลอด
ครับ ใช่ใช่แล้วจริงๆสังคมไทยก็เป็นอย่างที่คุณกฤษณะว่าเป็นสังคมเขาเรียก
เออ
aging society มากขึ้นเรื่อยๆคือผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุที่ต้องใช้วีลแชร์ช่วยเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆลูกหลานจะได้พาผู้มีพระคุณผู้สูงอายุเนี่ยไปเที่ยวได้อย่างสะดวกนะฮะผมว่าก็เป็นส่วนช่วยก็ดีใจครับที่ปตท.มีส่วนช่วยนะครับ
ครับ เออ อ๋อ ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ปตทนี่อยู่รอดปลอดภัยดีกัน
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
<laughs> ก็ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าปตท.ก็ไม่ต่างจากองค์กรอื่นนะครับ
ครับ
ที่โดนผลกระทบอันนี้แน่นอนนะครับก็ก็และโดยเฉพาะพลังงานเนี่ยมันจะมีผลกระทบอื่นๆอีกนะฮะเรื่องสงครามการค้าเรื่องเอ่อ
เออ
เอ่อมีการต่อสู้กันระหว่างค่ายผู้ผลิตน้ำมัน นะฮะแล้วก็จนทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยตกต่ำ นะครับแล้วก็เจอผลกระทบเรื่องโควิดก็ทำให้ความต้องการใช้ก็ลดลงไปอีกนะฮะเพราะนั้นก็
อืม ครับ
ก็ผลประกอบการ ถ้าท่านติดตามก็จะ ไตรมาสแรกนี่ติดลบ
อ๋อครับ
ปตท. ติดลบนะฮะแต่ว่าไตรมาสสองนี่ก็ก็เอากลับขึ้นมาได้และเป็นบวกแล้วนะครับนะครับ
อ๋อครับ
แต่ก็แน่นอนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ด้วยนโยบายการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของปตท
ครับ
ก็จ้างงานคนพิการมาทำหน้าที่เป็นบาริสต้าโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ไม่เฉพาะเมืองไทยนะระดับโลกเลย
ครับ
ซี อี โอ ฮะเห็นปัจจุบันก็ขยายไปเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับตอนนี้เราได้ประมาณสิบสาขาแล้วฮะเราเรียกเราเรียกว่า
อ่า
Amazon for Chance
ครับอื
Chance ที่แปลว่าโอกาสใช่ไหมฮะเราเริ่มจากผู้พิการทางทางการได้ยิน
ม อืม
นะครับให้มาเป็น
หรือคนหูหนวกเนี่ยนะฮะอ๋อครับ
คนหูหนวกเนี่ยครับก็ก็มาเป็นบาริสต้านะครับซึ่งซึ่งมันก็ต้องอาศัยนวัตกรรมนะฮะในการที่ว่าจะต้อง
อ่า อืม
ออกแบบกระบวนการขาย
ครับอืม
ให้มันไหลลื่นได้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีในเรื่องของสัญลักษณ์ว่าคนทั่วไปเดินเข้าไปอยากสั่งก็จะมีสัญลักษณ์ให้ว่าอยากลาเต้เย็นคือสัญลักษณ์แบบไหนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยกับการให้โอกาสกับ
อ่า โอ้
บุคคลในหลายรูปแบบในในสังคมนะครับ
และช่วงหน้า ซี อี โอ ปตท.ก็จะพาไปเที่ยวชมร้านกาแฟ Amazon for Chance ที่ตึกปตท.นะครับร้านกาแฟที่ส่งเสริมอาชีพบทบาทให้แก่คนพิการให้มาทำหน้าที่เป็นบาริสต้าจะน่าสนใจขนาดไหนช่วงหน้ามาชมครับ